พระมาจะมหาเทวะสับยักษ์คาปร,ราันติพระมาจะมหาเทวะอับกิลาภา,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 าพาวันตุเบริพระแสงมหาปุญญโยมหาลาภพวันตุเบรินิพพาวไม่ข้าสายนิพพานหัก พุทธะตาอุณโมพุทธายะวิรัติทวิรัคนายังไม่ละิงสาวิรัติศีวิรัติสาวิรัติอิทธิจ้าพุทธะมา,บบานีมามาพุทธะสวะโหหะพาปเจตุจารย์สัมปติชามีให้นายคนโดยแล้วเพ่งเพ่งพาพาหาฤๅ เพ่งเพ่งพาพาหาือพระมาะจะมหาเทวาสักยักคาปายันติพระมาะจะมหาเทวาอภิลาภะพาวันตุเบรมนสานมหาปุญญโญมหาลาพวันตุเมริลาภิคสานมิตรเผ่าหัต กกัองค์นำโมพุทธายะว,วิรักคกวิรัคนนายังวิรากิษสาวิรักคศิวิรักสาวิริติจพุทธะสมานี้มามาพุทธะสัสวะโหราระเ็กพุทธเจาสมปติชามีให้นายคนโดยเร็วเพ่งเพ่ง,เพงพาพารลณ